สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูทัศน์ก็จะพาเด็กๆมาคัดแยกขยะนะคะ มาดูซิว่าขยะแต่ละประเภทที่เรากินใช้เหลือนะคะ เราจะคัดแยกหรือว่าทิ้งกันที่ถังไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูกัน นี่เลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทัศน์ได้ไปเก็บมานะลูก เดี๋ยวคุณครูทัศน์จะพาทิ้ง อันนี้คืออะไรนะ นี่อันนี้ก็คือขวดน้ำที่เราดื่มแล้วนะคะ ขวดน้ำเราจะทิ้งที่ไหนลูก ขวดน้ำ เราก็จะต้องมาทิ้งที่นี่เลยค่ะ ถังขยะรีไซเคิลนะคะ เราจะใส่ขวดน้ำลงไปในนี้ เราจะใส่ขวดน้ำลงไปในนี้เลยนะคะ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหวานเนี่ย ขวดน้ำหวานก็ใส่ได้นะคะ ถังขยะรีไซเคิล หรือว่าจะเป็นเศษกระดาษนะคะ กระดาษต่างๆที่เราไม่ใช้แล้ว เราก็ทิ้งลงไปในถังขยะรีไซเคิลนะคะ ต่อไป นี่เป็นแบบพวกกระป๋องสเปรย์ กระป๋องสเปรย์นี่มันต้องอยู่ที่ไหนลูก มันต้องอยู่ที่ถังขยะอันตรายนะคะ เรามาทิ้งที่นี่ได้เลยนะคะ โอเค มาทิ้งลงไปได้เลย เดี๋ยวนะครูทัศน์ ทิ้งลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ถังขยะอันตรายนะคะ พวกสปงสเปรย์นี่เราจะทิ้ง เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะ อันเนี้ย ยาฉีดยุง ถ้ามันหมดแล้วอ่ะเด็กๆก็เอามาทิ้งในนี้เลยนะลูก ทิ้งเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ขยะ ทั่วไปนะคะ ตรงนี้เรามาทิ้งใส่ในนี้ ขยะทั่วไปเราก็จะทิ้งใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ยัดเข้าไปในนี้ได้เลย อ๋อ ขนมพวกหลอดพวกอะไรพวกนี้ทิ้งเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วอันสุดท้าย ก็จะเป็นพวก นี่ค่ะ เศษอาหารเศษผักต่างๆ เราก็จะนำมาทิ้งในนี้ได้เลยนะคะ นี่ ก็คือการแยกประเภทของขยะนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูทัศน์อ่ะจะให้เด็กๆลองไปแยกประเภทขยะนะ อัดคลิปให้คุณครูทัศน์ดูซิว่าเด็กๆจะทิ้งขยะถูกถังหรือเปล่า ถังขยะอันตราย ถังขยะเศษอาหาร ถังขยะรีไซเคิล แล้วก็ถังขยะทั่วไป เด็กๆลองไปแยกขยะมาให้คุณครูทัศน์ดูด้วยนะคะว่าเด็กๆแยกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูทัศน์ฝากเพลงหนึ่งเพลงเกี่ยวกับ การทิ้งขยะนะคะ อย่าทิ้ง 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 ทิ้งแล้วจะสกรปรก ถ้าเราเห็นมันรก ต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องเก็บนะคะ เก็บให้ถูกที่ ทิ้งให้ถูกถัง โลกของเราก็จะสดใส สะอาดน่าอยู่ค่ะ บ๊ายบาย รอชมคลิปอยู่นะคะ